ไหนก็ได้วันที่2แล้วครับ วันนี้วันที่10เดือน7 2563วันนี้วันที่10กรกฎาคม 2563หนูคลอดได้2วันแล้ว อยู่โรงพยาบาล ยังไม่ยอมดูดนมแม่เลย น้ำนมแม่ยังไม่ไหล กำลังจะตื่น ไหนครับไหนครับ พอตกเย็นพระอาทิตย์ตกดินก็จะเป็นแบบนี้ นอนคุยกับพี่หมีเหรอ โอ้โห จะตี 3แล้วยังไม่นอน กินขี้เยี่ยวทั้งคืน <laughs> อะไรคน มันไส้มันไส้อยู่กับพ่อนี่นิ่มเลยนะ ฮะ คนเท่าไหร่เนี่ยวันนี้อะไร18วัน พออยู่กับแม่นะเราแง่งแง่งแง่งพ่อเดี๋ยวหนวดโดนลูก
พ่อเอาเดี๋ยวพ่อไปโกนหนวดก่อนเดี๋ยวพ่อไปโกนหนวดก่อนเดี๋ยวพ่อไปโกนหนวดอ่ะ เดี๋ยวพ่อไปโกนหนวดก่อนนะ
อ๋อวันนี้ได้21วันแล้ว3 อาทิตย์แล้ว
อือหืออ่ะหอมพ่อจ๋าที่หอมพ่อจ๋านี่ จุ๊บโอ้โห แต่พ่อจ๋าไม่มีนมนะให้ดูจูเนี่ยนะพ่อจ๋าหอมจูชิพ่อจ๋าหอมจูคนนี้ โอ้โหมันเข้าไปในจมูกเลยเนี่ย จูมันเข้าไปในจมูกเลยอ่ะโหมันยัง โอ้โห เอออ่ะ หอมหอมพ่อจ๋า จุ๊บอือ จุ๊บ
ลูกจะกินหน้าพ่อ